สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับครับคลิปนี้ตอง8ก็จะพามาดูลักษณะ ภายนอกของมันสำปะหลังในแต่ละชนิดและวิธี การปลูกด้วยระยะห่างเท่าใดนะครับถึงจะเหมาะสมกับสายพันธุ์มันสำปะหลังในแต่ละชนิดนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามันสำปะหลังทั่วโลกของเรานะครับมีทั้งหมดประมาณ150สายพันธุ์นะครับ แต่ก็จะมีอยู่เพียงแค่2ลักษณะ ที่ เกษตรกร อย่างพวกเรานะเกษตรกร อย่างประเทศไทยหรือว่าเกษตรกรอย่างเรานะจะสามารถมองดูได้นะครับ ลักษณะที่เกษตรกรมองเห็นได้ง่ายนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะของการแตกกิ่งก้าน ได้ขยายวงกว้างนะครับได้ หมายถึงว่าได้กว้างนะครับอย่างที่ผมถ่ายทำให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นห้วยบงนะครับเป็นห้วยบง นะครับเป็นห้วยบงจะค่อนข้าง กิ่งของเขานั้นค่อนข้างจะกว้างนะครับจะกว้างนะครับเห็นไหมครับและอีกอย่างนะครับที่จำแนกออกมาก็คือ สายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่ง นะครับไม่มีกิ่งหมายถึงว่าสายพันธุ์ที่แตกกิ่งแตกแขนงได้น้อยนะครับก็จะจำแนกได้2ลักษณะสายพันธุ์นะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับ เราจะไม่แยกออกไปตามชื่อของเขานะครับอย่างเช่นระยองหรือว่าเกษตรศาสตร์หรือว่า ห้วยบง CMR 81 89 เราจะไม่แยกแบบนี้ครับเราจะแยกลักษณะภายนอกที่เราเห็นก็คือ ลักษณะที่เด่นชัดก็คือการแตกกิ่งที่กว้างและการที่ไม่แตกกิ่งนะครับแปลงนี้ที่ผมเดินมาเนี่ยครับเป็นแปลง เป็นสายพันธุ์81นะครับ81เป็นลักษณะของ สายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่งนะครับเห็นไหมครับเขาจะตั้งตรงนะครับเขาจะตั้งตรงเป็นลักษณะของกิ่งเดียวถึงจะมีกิ่งแต่ก็จะไม่ขยายกว้าง เหมือนกับแปลงเมื่อกี้นี้นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงระยะการปลูกของลักษณะต้นมัน อย่างแรกนะครับ ต้นมันที่มีกิ่งก้านที่ขยายออกไปได้กว้างนะครับ ระยะห่างที่ควรปลูกและเหมาะสมที่สุดนะครับ จะต้องอยู่ที่ไม่ต่ำกว่านะครับระยะร่องนะครับระยะห่างของร่องนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่า110เซนติเมตรนะครับส่วนระยะการปลูกนะครับ จะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า80เซนติเมตรนะครับ ระยะการปลูกหมายถึงว่าระยะที่เราเสียบต้นมันลงไปในดินนะครับ และระยะห่างระหว่างต้นนะครับต้องไม่ต่ำกว่า80เซนติเมตรนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันลักษณะสายพันธุ์มันลักษณะนี้นะครับ เขาจะคุมพื้นที่ได้กว้างนะครับเขาจะคุมพื้นที่ได้กว้างถ้าหากเราปลูกถี่นะครับถ้าหากเราปลูกถี่ก็คือถ้าหากเราปลูกต่ำกว่า80เซนติเมตรนะครับ การขยาย ของพุ่มใบของเขานะครับ ก็จะทำได้ไม่เต็มที่นะครับจะทำได้ไม่เต็มที่แล้วเมื่อเราปลูกถี่นะครับเมื่อต้นต่อต้นนะครับมันก็จะทำให้เกิดการอยู่กันอย่าง แออัดนะครับอยู่กันอย่างแออัดนะครับเมื่ออยู่กันอย่างแออัดแล้วโอกาสขึ้นต้นนะครับโอกาสขึ้นต้น ของมันสำปะหลังสายพันธุ์ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะทำให้หัวของเราเล็กนะครับ ก็ลองนึกดูนะครับว่าต้นไม้นะครับต้นไม้ที่อยู่ในป่าดงดิบนะครับเมื่อมันอยู่แออัดนะครับมันขยายพุ่มใบได้ไม่เต็มที่นะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับมันก็จะต้อง อาศัยความสูงนะครับก็ลักษณะเดียวกับมันสายพันธุ์แรกนะครับที่มีกิ่งก้านใบขยายได้กว้าง แล้วอีกอย่างนะครับถ้าหากเราปลูกถี่นะครับถ้าหากเราปลูกถี่เมื่อการขยายขนาดของกิ่งนะครับเมื่อการขยายขนาดของกิ่งก้านนะครับ กว้างอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้ เกิดการเป็นเลิงนะครับที่นี่เขาเรียกเป็นเลิงนะครับหรือว่าเป็นพุ่มนะครับพอเป็นพุ่มขึ้นมานะครับ แทนที่มันจะโปร่งนะครับแทนที่มันจะโปร่งหรือว่าทำให้แสงแดด สังเคราะห์แสงแดดได้ดีมันกลับทำไม่ได้นะครับมันกลับทำได้ยากนะครับถ้าเกิดฝนตกมานะครับถ้าเกิดฝนตกชุกนะครับเมื่อฝนตกชุกนะครับก็จะทำให้น้ำนะครับขังนะครับน้ำในดินขังไม่ระเหยออกนะครับก็มีโอกาสทำให้หัวมันสำปะหลังของเราเน่านะครับ และข้อที่สำคัญนะครับ ถ้าหากว่ามันสำปะหลังของเรานะครับหรือว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับที่สามารถคุมพื้นที่ได้ดีนะครับคุมพื้นที่ได้ดีนั้นจะทำให้เราประหยัดตัวยาที่จะ เอามากำจัดวัชพืชในมันสำปะหลังแปลงนั้นนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่า เมื่อมันสามารถคุมพื้นที่ได้ดีนะครับ วัชพืชหรือว่าหญ้านะครับโอกาสเกิดของมันนั้นค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อมันสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับเมื่อหญ้านะครับเมื่อหญ้าสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ การเกิดหญ้าในไร่หรือว่าทำให้รกนั้นก็จะทำให้น้อยตามไปด้วยนะครับ และขนาดของหัวมันสำปะหลังนะครับก็มีโอกาสขยายใหญ่ได้ตาม รัศมีของพุ่มใบด้วยนะครับถ้าหากว่าสายพันธุ์ที่มีกิ่งก้านใบกว้างนะครับหัวมันก็จะขยายตามนะครับหรือว่าอาจจะยาวใหญ่นะครับตามพุ่มใบตามรัศมีพุ่มใบนะครับถ้าหากเราใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูสายพันธุ์ที่ ไม่ค่อยมีกิ่งนะครับหรือว่ามีกิ่งน้อยนะครับตอนนี้ครับเห็นไหมครับตอนนี้ผมอยู่ในไร่สายพันธุ์81นะครับ อาจจะมีหลายสายพันธุ์นะครับที่มีลักษณะ ภายนอกคล้ายๆกับสายพันธุ์81นะครับเขาจะมีลักษณะของการ ต้นตรงนะครับเขาจะมีลักษณะของต้นตรงแล้วก็ แทบจะไม่มีกิ่งนะครับแทบจะไม่มีกิ่งขยายออกนะครับ มันลักษณะนี้นะครับสายพันธุ์ลักษณะนี้ค่อนข้างจะคุมพื้นที่ได้ยากนะครับค่อนข้างจะคุมพื้นที่ได้ยาก โอกาสทำให้หญ้ารกนะครับนั้นมีมากนะครับโอกาสทำให้หญ้าเกิดมากนั้นทำให้มีมากนะครับ ระยะห่างที่ควรปลูกและเหมาะสมที่สุดกับสายพันธุ์มันสำปะหลังลักษณะนี้นะครับลักษณะที่ไม่สามารถคุมพื้นที่ได้ดีนะหมายถึงว่าลักษณะที่ไม่ค่อยมีกิ่งก้านนะครับ ระยะห่างก็คือ ร่องนะครับ ก็คือร่องนะต้องบอกไว้ก่อนนะร่องนะทุกวันนี้เขาใช้รถไถนะครับรถไถขุดหรือว่ารถไถแถก ระยะห่างของร่องนะครับเราจะไม่ยึดติดนะครับเราจะยึดติดที่ว่า ระยะห่างของร่องก็คือสามารถที่ล้อรถไถของเราเข้าไปได้ไม่เหยียบมันนะครับไม่เหยียบมันก็คือ1เมตร10เซนติเมตรขึ้นไปนะครับส่วนระยะปลูก สายพันธุ์นี้นะครับ ที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็คือระยะปลูก ต้องไม่เกิน70นะครับและไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรนะครับก็คืออยู่ระหว่าง60เซนติเมตรถึง70เซนติเมตรนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าสายพันธุ์นี้เขาจะไม่มีกิ่งจะไม่มีพุ่มนะครับดังนั้นถ้าเราปลูกห่างนะครับถ้าเราปลูกห่างขึ้นมานะครับโอกาสของการคุมพื้นที่นะครับของเขานั้นมันจะยากนะครับมันจะยากกว่าสายพันธุ์ที่คุมพื้นที่ได้ดีก็คือสายพันธุ์ที่มีพุ่มสายพันธุ์ที่มีกิ่งขยายกิ่งได้กว้างนะครับ ถ้าหากเราปลูกห่างนะครับโอกาสของการเกิดหญ้าหรือวัชพืชในไร่นะครับก็จะ สูงนะครับ แถมยังเราต้องสิ้นเปลืองนะครับสิ้นเปลืองยากำจัดนะครับเห็นไหมครับแปลงนี้นะครับสายพันธุ์81เขาปลูก60เซนติเมตรนะครับผมจับภาพไปดูนะ60เซนติเมตรนะครับ เขาปลูก60เซนติเมตรก็ทำให้วัชพืชของเขานั้นค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อย คือเขากำจัดไป2รอบนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะถอนแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็โอกาส อัตราการเกิดก็ค่อนข้างดีนะครับสายพันธุ์นี้อัตราการเกิดก็ค่อนข้างดีเมื่อเราปลูกถี่นะครับส่วนหัวนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า เคยพูดในคลิปก่อนๆนะครับว่าเคยพูดในคลิปก่อนๆว่าดินเลวปลูกถี่ดินดีปลูกห่างหรือว่าถ้าอยากได้หัวใหญ่ต้องปลูกห่างๆถ้าอยากได้หัวดกหรือว่าหัวเล็กดกแต่เล็กต้องปลูกถี่ๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าการเกษตรนะครับมันไม่มีบัญญัติตายางตายตัวนะครับมันไม่ใช่บวกลบคูณหารนะครับมันไม่ใช่2คูณ2จะได้4 4คูณ4จะได้8นะครับมันมีการปรับเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดนะครับบางครั้งดินของเราไม่ดีปีนี้ดินของเราดีปีหน้าดินของเราไม่ดีปีนี้ฝนไม่ดี ปีต่อไปฝนดีนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดนะครับเห็นไหมครับก็อย่างที่บอกนะครับแปลงนี้นะครับปลูก60พอปลูก60นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่งแต่ว่า เขาสามารถทำให้การคุมพื้นที่ของมันแปลงนี้คุมพื้นที่ได้ดีนะครับก็ทำให้หญ้าของเรานั้นไม่รก ก็จะไม่สิ้นเปลืองหรอกครับเพราะว่าถ้าหาก แปลงไหนก็แล้วแต่นะครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดนะสิ่งสำคัญที่สุดนะไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ปุ๋ยดินดีหรือไม่ดี สิ่งที่ตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราได้ผลผลิตมาก นะครับผลผลิตมากนะครับก็คือการเอาหญ้าให้ทันหรือการกำจัดวัชพืชให้ทัน แปลงไหนที่ไม่รกนะครับแปลงไหนที่ไม่รกเราก็สามารถเก็บหัวมันได้สะอาดหรือว่าถึงจะหัวเล็กแต่หัวมันของเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีแล้วก็จะไม่เรี่ยนะครับส่วนแปลงไหนหัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่ถ้าหญ้ารกนะครับโอกาสการเก็บหัวมันให้สะอาดหรือว่าการเก็บหัวมันที่ไม่ให้มันเรี่ยมันก็ยากลำบากนะครับเพราะว่ามันจะติดหญ้าติดอะไรนะครับมันจะติดหญ้าทำให้หัวมันหลุดลุ่ยนะครับเห็นไหมครับแปลงนี้นะครับสายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่งเขาปลูก60เห็นไหมครับ เขาเอาหญ้าแค่2ครั้งนะครับเอาหญ้าแค่2ครั้งกำลังจะถอนนะครับเห็นไหมครับดูครับ หญ้านี่แทบจะไม่มีเพราะว่าเขารู้วิธีการปลูกนะครับระยะปลูกที่ดีที่สุดนะครับผมจะสรุปให้ฟังนะ ระยะปลูกที่ดีที่สุดสำหรับสายพันธุ์ที่มี กิ่งก้านใบเยอะหรือว่าคุมพื้นที่ได้เยอะขยายกิ่งได้กว้างนะครับระยะปลูกควรจะไม่ต่ำกว่า80เซนติเมตรนะครับระยะปลูกนะครับ ควรจะไม่ต่ำกว่า80เซนติเมตรเพราะว่าก็จะเพิ่มโอกาสให้เขาได้ขยายหัวตามรัศมีของพุ่มใบนะครับ ส่วน สายพันธุ์ที่ ไม่มีกิ่งนะครับอย่างนี้ครับนะสายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่งนะครับสายพันธุ์ที่ไม่มีกิ่งอย่างที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นี้นะ เราควรปลูกในลักษณะที่ถี่เข้าไว้ก็คืออยู่ที่ระยะปลูก60เซนติเมตร ถึง70เซนติเมตรแต่ไม่เกิน70เซนติเมตรนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับผมจะพาไปเดินไปดูนะครับอันนี้แปลงติดกันนะเป็นสายพันธุ์81แต่ปลูกห่างนะครับขี้ไก่ใส่ขี้ไก่นะครับใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยทุกอย่างนะครับแต่ปลูกห่างนะครับ แปลงนี้รู้สึกว่าน่าจะปลูก ประมาณ80นะครับประมาณ80เซนติเมตรนะครับแปลงนี้ครับประมาณ80เซนติเมตรนะครับเห็นไหมครับ พอเป็นสายพันธุ์ที่ไม่สามารถคุมพื้นที่ได้นะครับหรือว่าไม่สามารถแตกกิ่งได้นะครับเห็นไหมครับอันนี้เขาปลูก80นะ ปลูก80นะครับก็ ทำให้หญ้ารกนะครับนี่เขาเอาหญ้าไปประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ 4-5 ครั้ง พอการใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับใช้ยากำจัดวัชพืชบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้งเห็นไหมครับพอบ่อยครั้งต้นมันของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะตายนะครับมันก็จะตายเป็นเวิ้งๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า ในตัวยานะมันร้อนอากาศร้อนอากาศแล้งนะครับมันก็ร้อนต้นมันก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องเห็นไหมครับนี่คือผลของการ ปลูกมันสำปะหลังที่ไม่สามารถคุมพื้นที่ได้หรือว่าปลูกมันสำปะหลัง ที่ไม่มีกิ่งก้านกว้างแต่ปลูกห่างเห็นไหมครับนี่คือผลของการปลูกห่างเกินไปนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะตายครับเพราะว่าฉีดยามา 4-5 ครั้งแล้วนะครับ ครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมเพิ่งปลูกไปเมื่อวานนี้นะครับ ทุกปีผมก็ปลูกนะครับ แปลงนี้ เป็นสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ เป็นสายพันธุ์เกษตรศาสตร์ เป็นสายพันธุ์ที่สามารถคุมพื้นที่แตกกิ่งแตกก้านได้กว้างนะครับ แตกกิ่งแตกก้านได้กว้างนะครับ คือการปลูกแปลงนี้นะครับ ทั้งหมด 25 ไร่นะครับ เขาใช้ระยะการปลูกก็คือ120เซนติเมตรคูณ100นะครับ ก็คือระยะร่องนั้นอยู่ที่120เซนติเมตรนะครับ ส่วนระยะการปลูกนั้น1เมตรนะครับ ระยะการปลูกนั้น1เมตรนะครับ เป็นสายพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ ปีนี้ 25 ไร่เขาได้เจ้าของไร่นะเขาได้ไร่ละ7ตันนะครับ ได้ไร่ละ7ตันนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งเต็มเปี้ยนะครับ ขนาดของหัวนี่ ใหญ่ถึงใหญ่มากนะครับ แต่ผมไม่ได้มาถ่ายทำนะ ผมไม่ได้มาถ่ายทำนะครับ เพราะว่ามัวแต่ถอนมันเหนื่อยนะครับนะครับ ระยะเสียบนะครับนะ1เมตรก็คือ100เซนติเมตรใช้วิธีการจับเชือกเป๊ะนะครับ ใช้วิธีการจับเชือกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะว่า สำหรับ มันสำปะหลังที่มีกิ่งก้านขยายออกได้กว้างนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ารัศมีพุ่มใบนะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยดูแลดีนะครับ ดูแลดีนะครับ หัวมันนะครับ หรือหัวของมันสำปะหลังนะครับ มันก็จะขยายใหญ่ขยายยาวตามรัศมีของพุ่มใบนะครับ ขยายใหญ่ขยายยาวตามรัศมีของพุ่มใบนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าต้นไม้นะ ต้นไม้ที่มันมีกิ่งก้านใบ กว้างแค่ไหน รากมันก็ไปเท่านั้นนะครับ รากมันก็ไป ตามรัศมีของพุ่มใบเท่านั้นนะครับ มันสำปะหลังก็เหมือนกันนะครับ มันสำปะหลังที่มีกิ่งก้านขยายออกได้กว้างนะครับ หัวมันสำปะหลังก็เปรียบเสมือนรากของมันนะครับ มันก็จะขยายใหญ่ขยายยาวตามไปถึงรัศมีของพุ่มใบ นี่แหละครับนะเหตุผลของการ ปลูกนะครับ เหตุผลของการปลูกถี่ปลูกห่างนะครับ ว่าการปลูกถี่ปลูกห่างนั้นสำคัญนะครับ ก็สำคัญนะครับว่าเหมาะสมกับสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ก็อยากจะให้เกษตรกรหรือว่าผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม ลองเลือกพิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ให้พิจารณา ไตร่ตรองดูนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับนะมันไม่มีบัญญัติยางตายตัวนะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ บางปีฝนดี บางปีฝนไม่ดี บางปีเรามีปุ๋ย บางปีดินเราดี บางปีดินเราไม่ดีนะครับนะ ก็ลองปรับเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับการปลูก ระยะการปลูกที่ถูกต้อง ของแต่ละสายพันธุ์มันนะครับ ของแต่ละสายพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ